ประเทศไทยของเรานั้นท่านทั้งหลายก็ทราบดีอยู่แล้วว่า เราเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์ และ มีจุดยืนจุดยืน ต่างๆก็เปลี่ยนพัฒนากันมาตามยุคสมัย แต่ จุดยืนนั้น ก็มาจากวัฒนธรรมมาจากค่านิยม ของประเทศไทยซึ่งมีเอกลักษณ์ของตนเอง จะเห็นได้ว่าในประวัติศาสตร์ หลายๆอย่างเอกลักษณ์ ค่านิยมของประเทศไทย ในความ ภูมิใจในความเป็นคนไทยในการรักประเทศชาติเสียสละต่อประเทศชาติและ หวังดีที่จะพัฒนาประเทศก็มีมานานแล้วทุกยุคทุกสมัย ประเทศเราอย่างที่บอกแล้วก็มีจุดยืน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ หรือจุดยืนต่างๆของโลกซึ่งวุ่นวาย เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมา เป็นขั้วเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็มีอยู่ช่วยไม่ได้แต่ถ้าเรานึกถึง จุดยืนวัฒนธรรมค่านิยมผลประโยชน์ ของประเทศเรามันก็จะเป็นจุดยืนของเราเอง ที่จะ เห็นความเปลี่ยนแปลงและจัดการกับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในการรักษาพระราชไมตรี หรือ ป้องกันผลประโยชน์และประชาชนของเรา